ลูบเลยค่ะมีเลือดอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวช่วยห้ามเลือดด้วยนะคะ stop bleed ตรงนี้นะคะ อันนี้ X เนาะ X คือตัวไหนนะคะ อ่ะไม่ได้ได้ทิ้งได้เลย X คืออะไรคะ
S คือ
X X exsanguinate เนาะตรงที่เป็น artery นะคะโอเคก็ทำการห้ามเลือดก่อนเนาะเพื่อนห้ามเลือดเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่ามันขาดอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวขอ tourniquet เลยก็ได้ นะ จับคนไข้จับขา สมมุติว่าตอนนี้มีเลือดไหลเยอะมากเลยนะคะ เราเห็นนะว่ามีเลือดออกไหลเยอะมากเลย มาปุ๊บGR เสร็จแล้วก็ปุ๊บ เห็นตำแหน่งเลือดออกเยอะมากนะคะ ก็ทำการ tourniquet เลยนะคะ tourniquet คือเหนือบาดแผลไป 5-10 เซนนะคะ แล้วก็ขันเหนือข้อนะ แล้วก็ขัน โอ้เดี๋ยวแน่นไปนะคะให้นี่ออกมา อ่ะโอเค ขันแล้วเนาะ แล้วก็เขียนเวลาเรียบร้อยแล้ว เขียน time เรียบร้อยแล้วว่าเวลากี่โมงนะคะ โอเค ขันแล้วเลือดหยุดไหลนะคะ เหนือข้อแล้วก็ขันจนกว่าเลือดหยุดไหล แล้วก็คลำส่วนเพาส่วนปลายไม่ได้นะอ่ะโอเค เลือดหยุดแล้วเนาะ อันนี้ X แล้วนะคะ จัดการกับ X แล้ว แล้วก็มาจัดการกับ A ต่อ A ก็คือเหมือนเดิมดูก่อนเนาะ C C เนาะ C ว่ามีอะไรผิดปกติไหมอ่ะขอเปิดปากดูนิดนึงอ่ะมีเลือดมีเลือด มีอะไรเนาะ มีเลือด มีน้ำลายเนี่ย ขอ suction เนาะ เดี๋ยวขอเครื่อง suction อ่ะเคลียร์เสร็จปุ๊บ อ่ะแล้วก็ขอคนไข้เนี่ยได้ยินฟังเนาะ hear เนาะ hear คือเราฟังว่าได้ยินเสียงผิดปกติไหมตอนนี้ได้ยินเสียงกรนนะ เดี๋ยวขอเปิดทางเดินหายใจก่อน อ่ะ jaw thrust อ่ะกดปุ๊บ โอเค เสียงกรนหาย เดี๋ยวขอ OPA นะคะอ่ะ insert OPA เข้าไปนะคะปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่ะเรียบร้อยนะ ใส่ OPA เรียบร้อยอ่ะแก้ A แล้วนะ ต่อไปมา B เนาะ B เมื่อกี้ค่ะ B เมื่อกี้ไปถึงตรงไหนแล้วนะ ดู ดูฟังเคาะคลำแล้วยังคลำแล้วอ่ะคลำเสร็จแล้วปุ๊บ สิ่งที่เราต้องดูเพิ่มเติมใน B คือดู jugular vein หลอดเลือดดำที่คอโป่งไหมอ่ะนี่ในเคสนี้ไม่มีเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็ดู trachea เนาะคลำตรง suprasternal notch ตรงนี้นะคะ ตรงแอ่งคลำนิ้ว โอเค trachea in midline ดีนะคะนะ trachea midline เนื่องจากคนไข้มีการสูญเสียเลือดนะคะ แล้วก็มีภาวะเสี่ยงขาดออกซิเจนในระดับเซลล์อยู่แล้ว ขอ Mac bag ด้วยนะคะผู้ช่วย 10 ลิตรนะคะ กด 10 ลิตร per min นะคะ โอเค หมดแล้วยัง A จัดการแล้วยังคะ B จัดการแล้วยัง อ่ะต่อไปมาดู C นะคะ C ก็คืออ่ะใส่ครอบข้างๆอ่ะวางไว้ผู้ช่วยจัดการเรียบร้อยเนาะ เราเป็น leader เราบอกผู้ช่วยให้ทำอะไรได้นะคะ C ก็คือคำเพาเนาะคำเพา อ่ะ เพาก็คือเบาเร็วเนาะเหมือนกัน RR เมื่อกี้ค่ะ ตรง B เมื่อกี้ไม่จำเป็นต้องนับ rate แค่ดูว่าหายใจเร็วหรือว่าช้า ผิดปกติไหม หายใจทรวงอกขยับเท่ากันสองข้างไหม ดู lung expand เมื่อกี้ขยายเท่ากันไหมเนาะไม่ต้องนับ rate นะ เพาก็เหมือนกันไม่ต้องนับคำปุ๊บอ่ะเพาเบาเร็วเนาะคนไข้ก็เป็นไงคะ ช็อกไหม เบาเร็วนะเพาเบาเร็วแล้วก็อ่ะดูว่าคนไข้มีเป็นไงเหงื่อแตกตัวเย็นไหมอ่ะมีเหงื่อแตกตัวเย็นนะคะอ่ะสัมผัสหลังมือสัมผัสคนไข้มีเหงื่อแตกตัวเย็น แล้วก็ดูอะไรคะ capillary refill อ่ะอันนี้มากกว่า2 sec นะคะ กดไปแล้วเนี่ยมากกว่า2 sec เนาะอ่ะโอเค เสร็จปุ๊บเราก็มองหา external bleeding อีกรอบหนึ่ง ว่ามีเลือดออกตรงไหนอีกไหมอ่ะไม่มีแล้วเนาะตรงนี้ขันไปแล้วมันหยุดไปแล้วเนาะเลือดหยุดแล้วโอเคอ่ะ เสร็จ ABC เสร็จแล้วก็
ถ้าเกิดขันนั้นเลือดหยุดแล้วไม่ต้องห้ามเลือดหรอครับ
อันนี้คือเป็นการ stop bleed ไงคะนี่ห้ามแล้ว นี่ stop bleed อยู่เนาะแต่ถ้าขันไปแล้วเลือดยังไหลอยู่ก็ double ได้เนาะ double อีกเส้นหนึ่งขันเหนือไปอีกเส้นหนึ่งไม่ใช่ล่างนะก็เหนือก็อาจจะไปตรงนี้เลยเนาะหรือไม่ก็ตรงข้อพับเลยเนาะขันเหนือเส้นหนึ่งเสร็จปุ๊บ ABC หมดแล้วเนาะคนไข้คนนี้เราให้เป็นสีอะไรคะ เนื่องจากว่าคนไข้ ไม่รู้สึกตัวถูกต้องเนาะให้เป็นสีแดงเนาะต้องรีบนำส่งนะคะอ่ะเดี๋ยวขอทีมเตรียม spinal board นะคะ เตรียม spinal board แล้วเตรียม collar ด้วยนะคะ เตรียม collar โอเค เนาะเดี๋ยวเราจะพลิกคนไข้มาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ collar ใส่ collar ใส่ collar ทีนี้เราก็วัด collar เนาะวัด collar จากด้านไหนด้านนี้ก็ได้นะคะ หนูยังไม่ได้เรียนนะคะโอเค ไม่เป็นไร ปุ๊บแล้วก็มาวัด collar เนาะว่าจับหาว่าเท่าไหร่ ประมาณ3 collar แบบปรับไม่ได้ได้แค่นี้อ่ะสมมติว่าได้แล้วเนาะ ด้านขวา เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวลืมหมดแล้วเนี่ยอ่ะโอเค ต้องใส่ด้านขวาแล้วมั้ง นี่เนาะอ่ะโอเคอ่ะสมมติใส่ collar วางวางวางคอวางคอนิ่ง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 คนไข้ เสร็จปุ๊บอ่ะโอเคสมมติเราใส่ collar แล้วเนาะใส่ collar เรียบร้อย กำลังแล้วนะคะ จุดนี้ต่อไปคือไม่ได้ยินแล้วดับเลย
แบบมันเสียบก็ได้นี่
เออ
ยกออกมาจาก
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะพลิกคนไข้เนาะเตรียมพลิกคนไข้นะคะ
ยกรวบลงเตียง
อ่ะหัวสั่งไหม
เตรียมพลิกตะแคงนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ เราลองพลิก ข้างเดียวข้างเดียว นี่จับค่ะ โอเคเนาะเตรียมพลิก
เตรียมพลิกตะแคงครับหนึ่งสองสาม
โอเคระหว่างนี้อาจารย์ขอตรวจหลังไปด้วยเนาะ ตรวจหลังไปด้วยเลย ไล่ลงมาตามในแนวสันหลังเนาะว่ามี compression ตรงไหนไหมเนาะ depress อะไรไหมโอเคไม่มีปกตินะตรวจจริงๆแล้วเนาะตรวจนี้เลยค่ะไล่ลงมาปึ๊บโอเคไม่มี อันนี้ไม่ปล่อยนะมือนี้ห้ามปล่อย เตรียมวางลงเบาะ
เตรียมวางครับหนึ่งสอง
ที่จะโอเค Head pitch โอเค พร้อมนะคะเดี๋ยวนี้แค่ยังให้อ่ะ หนึ่ง
ขึ้นบนใช่ไหม
อ่ะ
สไลด์ขึ้นบนครับหนึ่งสองสาม
โอเค
สไลด์ขึ้นบนครับหนึ่งสองสาม
โอเค เรียบร้อยเนาะสมมติว่าคนไข้เนี่ยเขาขึ้น ambulance แล้วเนาะรัด belt รัด head head มาตั้ง อย่าปล่อยมือเนาะ head ตั้งเรียบร้อย
มือทางตรงมือทางตรง
เดี๋ยวปิด belt ปล่อยมือ โอเค
เอาไม่เป็นไรตรงนี้
สองสาม สมมติว่าเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะคะติด head เรียบร้อยอันนี้ ongoing เอาขึ้นรถแล้วนะคะเอาขึ้นรถเรียบร้อยปุ๊บต่อไปทำอะไรต่อไหมคะบนรถ อยู่บนรถคือ reassessment ก็คือดู X A B C อีกรอบหนึ่งก็ดูจุดเลือดออกเนาะดู X ดูว่าที่เราขันชั้นนอกเมื่อกี้ที่เรา tourniquet ไว้เมื่อกี้มันเลือดหยุดแล้วยังนะคะโอเค เสร็จปุ๊บ X แล้วดูอะไรต่อคะ A ก็ขอเปิดปากดูอีกทีนึงเนาะโอเค เรียบร้อยไม่มีพวกเลือดอะไรในปากเนาะคนไข้ก็ไม่มีเสียงกรนอะไรตอนนี้ใส่ OPA อยู่นะแล้วก็ A ผ่านเนาะแล้วก็ขอดูอะไรคะ B B B ก็ดูใหม่อีกทีนึงอ่ะฟังอีกรอบนึง ตัวนี้มี เดี๋ยวช่วยหนีบสักให้หน่อย ผ่านมาแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ ดู
เอาลำโพงไกลๆหน่อย มันหอนมันหอน
โอเค ดู B ต่อเนาะ แล้วก็ดู B ดูอ่ะคลำดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทีนี้ก็ เคาะ 4 โอเค lung expand เท่ากันนะคะ เดี๋ยวขอฟัง
เย็นเลือด
99 เนาะ โอเค ดีไหมคะ
ดี
99 ดีเนาะ โอเค lung ก็ได้ยิน lung sound ก็เท่ากันเนาะ equal breath sound ทั้งสองข้างนะคะ เสร็จปุ๊บ sat ก็ดีนะคะ ตอนนี้โอเค B โอเคไหมคะ B ผ่านเนาะ แล้วก็จากนั้นดูอะไรคะ ดู C เวลาเราประเมิน C พร้อมกับตาเรามองดูจุดเลือดออกด้วยเนาะ ดู external bleeding ด้วยนะคะ เนี่ยเราคลำเพาเนี่ยเราก็ดูมองหาตรงอื่นได้ด้วยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยปุ๊บโอเคเพายังคงเบาเร็วอยู่นะคะ เบาเร็วแล้วก็ดูว่ามีซีดเหงื่อออกตัวเย็นไหม แล้วก็ดู capillary refill นะคะ กี่วิ กดแล้วก็ปล่อยนะ อันนี้มากกว่า2 sec นะคะ โอเค อยู่บนรถทำอะไรต่อไหมคะทำอะไรต่อไหม ตรวจอะไรเพิ่มอีกไหม Vital sign เดี๋ยวขอ vital sign ค่ะ vital sign แล้วก็อะไรอีกคะ อันนี้เป็นแค่ขั้นตอน primary survey นะ ถ้า primary survey S A B C ไม่ผ่านไม่ต้องไปตัวอื่นแล้วเนาะ ถ้าผ่านก็มาต่อ secondary survey เนาะ ก็คือการซักประวัติ sample เนาะ เมื่อกี้ผู้เห็นเหตุการณ์มีไหมคะ มีไหม
มี
ถ้ามีก็ซักจากผู้เห็นเหตุการณ์เนาะ เนื่องจากว่าเขาขับ MC คนเดียว จะไม่มีญาตินั่นด้วย แต่ถ้ามีญาติก็ซักประวัติจากญาตินะ อันนี้ก็คือขอผู้เห็นเหตุการณ์หนึ่งคนเนาะเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้แต่ได้แค่เหตุการณ์แต่ตัวอื่นไม่ได้เนาะ allergy medication ตัวอื่นไม่ได้เลยนะคะ โอเค มา vital sign เนาะ เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้ขาเมื่อกี้รู้สึกมีผิดรูปด้วยเนาะ เดี๋ยวขอ vacuum splint ด้วยนะคะ splint ขาคนไข้ นั่นแหละนั่นแหละ vacuum ใช่ใช้ขวดลมเนาะ ก็คือทุกอย่างก็คือทำบนรถเนาะถ้าสมมุติถ้าจะให้ IV ก็ให้บนรถนะถ้าจำเป็นก็ต้องให้จริงๆก็ขอได้นะขอ IV ได้แล้วก็ให้บนรถอันนี้ขาเมื่อกี้ขาติดรูปด้วยนะคะเดี๋ยวขอ splint ขาด้วย splint ขา
ไม่รู้สึกตัวนี้
splint ขา
เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วจ้ะเรียบร้อยแล้ว
เพราะมันดูด
มันดูดนะคะใช่เป็น vacuum
มันโอ
โอเคเนาะ พอเวลาเรา splint เสร็จเราอย่าลืมคำเขาเสริมไปปิดก๊อกด้วยปิดก๊อก มันร่วงหมดแล้วใช่ไหมอ่ะเอาใหม่ โอเคพอแล้วค่ะสงสารเพื่อนอ่ะเรียบร้อย เสร็จปุ๊บอย่าลืมคลำเพาหลังเท้าด้วยนะว่าคนไข้มี vascular injury ไหมเนาะโอเคคลำเพาถุงเท้าอะไรนี่ต้องถอดเนาะถุงเท้าอะไรต้องถอดนะคะเพราะว่างั้นเราประเมินส่วนปลายไม่ได้เนาะ ถอด โอเค ถอดไม่ถอดไม่ได้ จะถอดให้หมดแล้ว โอเค ระหว่างนี้ก็ vital sign เมื่อกี้เนาะ BP ได้แล้วเนาะBP ได้ 90 60 นะคะเพาคำเมื่อกี้ได้100แล้วก็ sat เมื่อกี้หนีไปเท่าไหร่นะคะ 99 เพาตรง sat ได้เท่าไหร่ เพา86นะโอเคแล้วก็ดูอะไรอีกไหมคะ RR RR ก็ตอนนี้ RR 20เนาะ ทำอะไรต่อไหมคะ ทำอะไรต่อไหม
ไม่เราแก้ไขภาวะ
นั่นแก้ไขเนาะแก้ไขภาวะช็อกเมื่อกี้เราจะต้องบีดอะไรแล้วถ้าจะให้ AV ก็ให้ได้ให้ตอนนี้แหละอยู่บนรถนี่แหละไม่ใช่ว่าให้ที่ scene เนาะให้บนรถ เสร็จปุ๊บก็รายงานเคสถ้าเราจัดดูแลเรียบร้อยแล้วก็รายงานเคสกลับไปที่ศูนย์โดยใช้หลักอะไรนะคะ MIST เนาะ MIST ตัวแรกคืออะไรคะ Mechanism of injury ก็คือคนไข้เป็นเคสอะไรนะคะเพศชายหนึ่งราย TMC ล้มเองนะ แรกรับคือไม่รู้สึกตัวนะคะแล้วก็อะไรอีก I คือ injury part คนไข้เนี่ย คนไข้มีอะไรเสียเลือดที่ขาเนาะแล้วก็มี fracture นะคะตรงขาด้านซ้าย นะ injury part ก็เลี้ยงแต่ ABC เนาะ injury part ก็เลี้ยงแต่ ABC เมื่อกี้มีอะไรนะมีลิ้นตกเปิดทางเดินหายใจ suction เรียบร้อย injury part เสร็จปุ๊บอะไรต่อคะ vital sign vital sign แรกรับตอนนี้คือ8 90 40 90 60 เพา100 RR 20ออกซิเจน sat ตอนนี้ 99%เนาะโอเคแล้วก็อะไรต่อคะ treatment การรักษาเบื้องต้นก็คือแรกแต่ A เลย open airway เนาะแล้วก็ใส่ OPA คนไข้ทำการ suction clear airway แล้วก็ อะไรคะ on bag with bag 10 ลิตร per min นะคะ แล้วก็ทำการ tourniquet นะคะ ขาด้านซ้าย แล้วก็ splint เรียกว่า splint แล้วก็ใส่ hard collar เอา long spinal cord เนาะนำว25ลงพอว24นี้นะคะ โอเค อันนี้เรียบร้อยเนาะ แค่ primary survey เพราะว่าคนไข้คนนี้ไม่ผ่าน ก็ไม่ไปตรงอื่นต่อละ ไปหยุดแค่ primary survey แต่ถ้าเขาผ่านก็ไปตรงอื่นได้เนาะ อันนี้มันยังไม่ผ่านเลยนะ นี่ primary survey อ่ะต่อไปจะสอนเกี่ยวกับการตรวจ rapid trauma เนาะ อันนี้ rapid trauma นะคะ ต่อไป rapid นะ